โอ้ อันนี้พูดถึงอะไรครับ
คลิปที่แล้วเราพูดถึงตันโตะไปแล้วนะครับคือดาบไซส์เล็กแล้วก็มาถึงไซส์ที่2ที่เป็นไซส์ที่นิยมกัน
ครับ
ในสยามด้วยนะครับ
นิยมด้วยเหรอครับ
นิยมด้วยเพราะว่าจริงๆเนี่ยทหารญี่ปุ่นมารับจ้างในประเทศสยามเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับ
ครับ ครับอุ้ยก็คล้ายกับตันโตะนะครับแต่ใหญ่กว่านิดนึง
นะฮะ แต่ยาวกว่านะฮะก็คือไซส์นี้เนี่ยเขาเรียกว่า
ยาวกว่าเหรอครับ
Wakizashi นะครับ
ครับ
ก็คือว่าใบดาบเนี่ยที่มีขนาดประมาณ
นี่นะครับ
30-60 เซน
อ่า
นะฮะก็จะเรียก Wakizashi ซึ่งจริงๆมันก็จะไม่เท่ากันนะฮะหลายอันก็ไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อันนี้ที่พิเศษเนี่ย มันจะเป็นเทคนิคการทำทองทำโลหะเขาเนี่ยที่เขาเรียกว่าชากุโดะ
ชากุโด
นะฮะชากุโดะก็คือ
ก็คือลงทอง
ลงทองคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นส่วนผสมของโลหะ
ทองแท้ๆไหมครับ
ที่เขาเรียกว่าโลหะผสมเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกอลลอยนะอลลอยก็คือโลหะเกิน2ชนิดเนี่ยมารวมกันส่วนผสมมันจะเป็นทองแดงซะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยประมาณสัก 90% อีกเกือบ
ครับ อ่า ครับ ครับ
10% เนี่ยเป็นทองคำ
ครับ
นะฮะทองคำเราก็จะเห็นเป็นลายแล้วก็พวกนี้เนี่ย คลิปที่แล้วที่บอกไปก็คือว่าสามารถจะถอดได้ทุกส่วน
ครับ
นะฮะแล้วก็แต่ละอันเนี่ยจะมีรายชื่อของศิลปินที่สร้างผลงานเนี่ยอันนี้ก็จะมีลายเซ็นอยู่นะฮะ
ดูยังไงครับผมไม่เห็น
กระบังดาบเนี่ยที่เขาเรียกว่าซึบะเนี่ย
ครับ
นะฮะเขาจะมีลายเซ็นเดี๋ยวถ้าเกิดคลิปต่อไปอาจจะแกะให้ดู
อ๋อ แต่ลายเซ็นคืออยู่ข้างในใช่ไหมครับ
<laughs> อยู่ข้างในครับ
สมัยนั้นที่เขาออกแบบมาแล้วเขาใช้เป็นอาวุธจริงๆใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับแล้วก็อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ค่อนข้างจะตระกูลสูงหน่อยของญี่ปุ่นอันนี้จะเป็นตราประจำตระกูล
ครับ ตราประจำตระกูล
จะเป็นตราประจำตระกูลเขาด้วยนะครับ
อ๋อ
คือสมัยนั้นเนี่ยพวกโชกุนไดเมียวหรือซามูไรเนี่ยเขาจะมีตราเป็นรูปดอกไม้เป็นรูปอะไรซึ่งแต่ละตระกูลก็คนละตรากันนะครับ
ครับ
แล้วก็ดาบซามูไรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี มีดสารพัดประโยชน์มีดอันเล็กนะฮะ
อ๋อ อ๋อ ผมก็ว่าจะถามอยู่แล้วว่าไอ้ที่เหน็บเหน็บอยู่ข้างๆเนี่ยตอนแรกผมไม่เคยรู้จักดาบซามูไรผมนึกว่าเอาไว้ขัดใบมีดไม่ให้หลุด
ครับ ครับ อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้คือเขาเรียกมีดสารพัดประโยชน์นี้เขาเรียกว่าโคสุกะ นะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถซื้อใน
อะไรอะ
ร้านขายดาบซามูไรที่เป็นของ antique เนี่ยในญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ราคามีตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนนะเฉพาะใบเนี้ย
โอ้โหเดี๋ยวใบนี้ใช่ไหมครับ
เฉพาะเนี้ยฮะแล้วก็จะมีลายเซ็นด้วยของศิลปินอันนี้จะซ่อนอยู่ข้างในใบมีดดาบเดี๋ยวต้องแกะอีกที
อ๋อ อ๋อ ถ้าเกิดแกะใบมีดดาบตรงปลายก็จะมีใช่ไหมครับ
ครับ คือบางทีเนี่ยเขาจะแยกเป็น2ศิลปิน คือศิลปินที่ทำใบมีดกับศิลปินที่ทำอ c เซสซอรี่
โอ้โห
แต่อันเนี้ยจะไม่ได้ลงรายละเอียด
เอาเป็นว่าที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยคือดั้งเดิมหมดทุกอัน
ครับ
แล้วกันนะครับ
อันนี้ก็จะมีสองข้างอันนี้
อุ้ย
ก็สามารถจะไว้ปักผมไว้ทำอะไรได้นะ
อะไรเนี่ย อ๋อ สมัยก่อนผู้ชายญี่ปุ่นเขาคงผมยาวมั้งครับ
ครับใช้ผมยาว
อ๋อ อีกด้านหนึ่งมี
สารพัดประโยชน์
เอาด้านหนึ่งมีแล้วแต่
แล้วแต่ครับการงานคือเป็นการดีไซน์
เออ ดีไซน์
ของเขาใช่
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นไอเดีย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวไว้มีสักวันหนึ่งเดี๋ยวพี่โอ๊คจะแกะให้ดู
มา ครับ
ว่าแกะดาบซามูไรออกมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับ
อ่า ได้
แกะได้ครับเพราะว่าของพี่โอ๊คเขาเองก็
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ไปยืมใครเข้ามา
แกะ แกะบ่อยครับบางทีเราเป็นพวกอยากรู้อยากเห็นนะฮะบางทีก็
สบาย อยู่บ้านนั่งแกะดาบซามูไรเป็นร้อยปีเล่นเนี่ยนะครับ
อ่า อ่าหรือ <laughs>
ยังไม่จบเท่านี้ เอาให้สมกับที่รอคอยมาแสนนาน เรื่องราวของดาบซามูไรยังมีอีกในคลิปหน้านะครับ ติดตามชมกันให้ดี ห้ามพลาด